แต่คนที่แจ้งเกิดเต็มตัวในปีนี้ในบุนเดสลีกาก็คือ
อ่ะ อืม
ฟลอเรียน เวียร์ตซ์
โอ้ เก่งมาก
Player of the Year
ได้ Player of the Year นะฮะ
ใช่ไหมได้รางวัลไปแล้วก็ถือว่าผลงานเป็นที่ประจักษ์นะคะสำหรับปีนี้นะ
อืม ของบุนเดสเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่
ถูกต้องค่ะของบุนเดสลีกาเลยค่ะปีนี้
ไม่ใช่แค่เลเวอร์คูเซ่นนะฮะ โอ้เหมาะสมมาก
เราพี่ป๊อปเองก็มีภาคมีอะไรใช่ไหมก็เห็นเขามาอย่างยาวนานกันนะแต่คน
เก่งมากๆใช่ครับ ไม่แปลกใจแม้แต่นิดเดียว ก่อนเข่าขาดนี่คือหนึ่งในสิบนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลก
<laughs>
แต่แค่เป็นห่วงตอนที่ไปผ่าตัดอ่ะ
ค่ะ
เพราะปีแรกเขากลับมาเขาเล่นไม่ได้เลยแต่เนี่ยพอมีชาบี้อลอนโซแล้วผมว่าร่างกายเขาก็แข็งแรงขึ้นนะนะเขาก็เลยกลับมาแบบหูยอนาคตนี่ลูก้าโมดริชเลยคุณอูนคนเนี้ย
อืม ค่ะ อือหือ
คือเก่งมหัศจรรย์มากๆเลยดีกว่า
อืม แล้วอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด เอง
โอ้
ยังไปได้อีกไกลมากนะคะ แล้วก็โอ้โหอันนี้เป็นโจทย์ที่ยากมากๆของเลเวอร์คูเซนปีเขาอาจจะยังอยู่ต่อในฤดูกาลหน้านะ
ใช่ครับ
แต่ว่าหลังจากนี้
ใช่ ใช่
หรือเอาจริงๆนะ แม้แต่ในซัมเมอร์นี้อ่ะพอจบยูโรอ่ะ
อืม
มันน่าจะต้องมีใครมาตอม เยอะมาก
แน่ๆ ก็ต้องไปตอบคำถามใน ทีมชาติไง
ค่ะ
เพราะอย่างจูดเบลลิงแฮมเนี่ย ผมเนี่ยปามาเขาไว้โดยตลอด
อือหือ
ปามาแบบจริงๆแค่หมั่นไส้แหละ แต่รู้คือรู้ว่าเก่งไง
<laughs>
แต่แค่ตอนนั้นคือยังหนุ่ม หมายถึงเบลลิงแฮมเนี่ยเขาว่าใจร้อนเงี้ย
ค่ะ
เราก็เฮ้ยทีมชาติมันไม่รอดหรอกอ่ะแต่พอบอลโลก
เออ
โอ้โห เข้าไปมันก็เหมาะสมกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านใช่ไหมคือผมก็เลยจะบอกว่าฟลอเรียน เวียร์ตซ์เนี่ย ถ้าเขากำลังรักษามาตรฐานได้นะ
อือหือ
แล้วไปเล่นยูโรแล้วกระฉูดนะ ราคาเขาจะไม่ต่ำกว่าจูดเยอะนะครับ
อือหือ
ผมกล้าพูดเลยว่า อีกสองปีข้างหน้าหรือปีหน้าเนี่ยเขาร้อยขึ้นแน่ๆนะ คือใครเอาไปปั้นต่อมไปอยู่มาดริดนี่นะโอ้โห
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
กระฉูดอะ
ถ้าเกิดว่า วันหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
ทั้งเวียตส์แล้วก็ชาบี้อลอนโซไปพร้อมกัน
โอ้โหวันนั้นเลเวอร์คูเซ่นก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม <laughs> กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยครับ เพราะเลเวอร์เนี่ย เขาเป็นทีมที่ไม่สม่ำเสมอ แต่ว่าอลอนโซมาคุมให้นิ่งได้นี่คือเขาเก่งมาก
มันไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่เลยนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในเลเวอร์คูเซนในฤดูกาลนี้
ใช่
แล้วก็ยังได้ลุ้น Treble แชมป์คือ สาม แชมป์อยู่
อืม